ขอให้คุณแม่ของทุกๆคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ วันนี้ค่ะวันที่เรียมกำลังอัดคลิปอยู่นะคะ เป็นวันที่ 12 สิงหาคม 12 สิงหาคม ซึ่งวันที่ 12 สิงหาคมของทุกๆปีนะคะ ก็คือวันแม่ วันแม่ หรือเรียกเต็มๆเลยนะคะ ก็คือวันแม่แห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ วันแม่ถูกตั้งขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะคะ ตอนแรกๆ ไม่ใช่วันที่ 12 สิงหาคม แต่ถูกเปลี่ยนมาเรื่อยๆ จนเป็นวันที่ 12 สิงหาคม ก็คือเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระราชินีในรัชกาลที่ 9 นะคะ วันคล้ายวันพระราชสมภพของพระราชินีในรัชกาลที่ 9 วันพระราชสมภพก็คือวันเกิด วันพระราชสมภพก็คือวันเกิด แต่ใช้เฉพาะในราชวงศ์หรือพระมหากษัตริย์ พระราชินีนะคะ เราทุกคนที่เกิดมาเป็นคนแบบนี้ได้นะคะ ก็ล้วนแล้วแต่มีพ่อมีแม่กันทั้งนั้น เรียมเองก็เหมือนกัน เรียมก็มีพ่อ แล้วก็มีแม่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าใครอีกหลายๆคนนะคะ อาจจะโตมาโดยไม่ได้มีพ่อหรือแม่คอยเลี้ยงดู แต่แน่นอนค่ะว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่ช่วยให้คุณโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถดูแลตัวเองได้ และคนเหล่านั้นที่ดูแลคุณมาก็เปรียบเสมือนเป็นพ่อหรือเป็นแม่ของคุณคนหนึ่ง สำหรับสัญลักษณ์นะคะในวันแม่ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นดอกมะลิ ดอกมะลิ ดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่บานตลอดทั้งปีนะคะ และดอกมะลิก็มีกลิ่นที่หอมนะคะ หอม หอม กลิ่นหอม ดอกมะลิมีกลิ่นที่หอม และมีสีขาว สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ ความรักที่ไม่หวังอะไรตอบแทน ประมาณนั้นค่ะ ในวันแม่คนไทยทำอะไรกันบ้างนะคะ สิ่งที่เราทำกันเป็นประจำเลยนะคะ สำหรับวันสำคัญก็คือการทำบุญตักบาตรค่ะ ทำบุญตักบาตร บริจาคสิ่งของ บริจาคสิ่งของ และดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ในวันแม่นะคะ ก็ถูกนำมาร้อย ร้อยนะคะ ใส่เข็ม จนเป็นพวงมาลัย พวงมาลัย พวงมาลัย ถ้าเกิดในวันอื่นๆนะคะ ถ้าได้มีโอกาสมาเที่ยวประเทศไทย แล้วเห็นพวงมาลัย วันอื่นๆนั้นจะเป็นการนำพวงมาลัยไปใช้ไหว้พระ ไปใช้ไหว้พระ แต่ว่าในวันแม่นะคะ พวงมาลัยที่ทำด้วยดอกมะลิ หรือว่าดอกอื่นๆนะคะ ที่นำเข้ามาประกอบกัน พวงมาลัยพวงนั้นก็จะถูกนำมาให้แม่ ถูกนำมาให้แม่ หรือบุคคลที่มีความสำคัญที่เลี้ยงดูบุคคลคนนั้นมานะคะ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ บางทีคนที่โตขึ้นมากับพ่อ มีพ่อเลี้ยงดูอยู่คนเดียว พ่อคนนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นทั้งพ่อและแม่ เราพูดไปถึงการมอบพวงมาลัย มอบพวงมาลัยให้แก่แม่ หลังจากนั้นเมื่อมอบพวงมาลัยให้เสร็จแล้ว คนไทยก็จะกราบค่ะ วิธีที่คนไทยกราบพ่อและแม่นะคะ จะเป็นการกราบแบบทำความเคารพแบบสูงสุด แต่เป็นการกราบเพียงแค่ครั้งเดียว ต่างจากการกราบในศาสนาพุทธนะคะ การกราบในศาสนาพุทธจะกราบ3ครั้งแบบลงพื้นแล้วแบมือ แต่ว่าการกราบพ่อแม่ บิดามารดา บิดามารดา บิดาก็คือพ่อ มารดาก็คือแม่ แต่เป็นคำศัพท์ที่ลึกขึ้นไปอีกค่ะ กราบลงไปแบบนี้เลย ที่เท้า ที่เท้านะคะ ของพ่อหรือแม่ การกราบแบบนี้ค่ะ เป็นการกราบที่ให้ความเคารพแบบขั้นสูงสุด และคนไทยไม่ได้ทำแบบนี้กับคนทั่วไปนะคะ ไม่ได้ทำแบบนี้กับคนทั่วไป การทำแบบนี้ คนที่กราบนะคะ ต้องมีความเคารพกับคนนั้นอย่างสูง ต้องมีความเคารพกับคนนั้นอย่างสูง ถ้าเกิดคนไทยยอมกราบแบบนั้นกับใครนะคะ แสดงว่าเขาให้เกียรติและให้ความเคารพกับคนที่ยอมก้มหัวให้นะคะ ก้มหัวให้ แต่ในทางกลับกันค่ะ ถ้าเกิดมีใครบังคับให้เรานะคะ กราบเท้า แล้วเรายอมทำตาม ตัวคนกราบเองนะคะ ก็จะสูญเสียความเคารพต่อตนเอง หรือว่ารู้สึกไม่ดีกับตัวเองนะคะ ถ้าเกิดกราบ แบบไม่ได้มีความเคารพ คนที่กราบเองนะคะ ก็จะรู้สึกไม่ดี แต่ถ้าเกิดกราบด้วยความเคารพอย่างจริงใจ คนกราบก็จะรู้สึกดีค่ะ ที่ได้แสดงออกถึงความเคารพแบบสูงสุด เป็นการแสดงออกนะคะ แสดงออกให้เห็น ความเคารพแบบสูงสุด เรียมจะเล่าให้ฟังนะคะว่าในความเชื่อลึกๆของคนไทยเกี่ยวกับพ่อแม่ เราถูกสอนและมีความเชื่อกันแบบไหน คนไทยนะคะเชื่อว่าพ่อหรือแม่เปรียบเสมือนพระในบ้าน เปรียบเสมือน พระในบ้าน เพราะอะไร เพราะเราเชื่อกันว่าพ่อแม่ก็คือผู้สร้าง ผู้สร้างก็คือทำให้คนคนหนึ่งได้เกิดมา และพ่อแม่ก็ถือว่าเป็นเทวดา เทวดาที่เราเชื่อกันว่ามาจากบนสวรรค์นะคะ พ่อแม่เป็นเทวดาคนแรก ที่เลี้ยงดูเรามา เลี้ยงดูเรามา เลี้ยงดูก็หมายถึงการ ทำกับข้าวให้กิน ดูแลอาบน้ำให้ตอนที่เรายังดูแลตัวเองไม่ได้ หรือว่าเป็นการให้การศึกษาที่ดี ก็คือพาลูกตัวเอง เข้าไปอยู่โรงเรียน แล้วก็เรียนหนังสือ แล้วคนไทยก็เชื่ออีกด้วยว่า พ่อแม่เป็นครูคนแรก พ่อแม่เป็นครูคนแรก ก่อนที่เราจะเข้าโรงเรียนนะคะ เราถูกสอนด้วยพ่อและแม่ ถูกสอนให้รู้จัก ความดีความชั่ว ถูกสอนให้รู้จัก สิ่งที่ควรทำไม่ควรทำ ถูกสอนให้รู้จักหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เราบาดเจ็บได้ และคนไทยเชื่อว่าพ่อแม่เป็นเหมือนดั่งพระอรหันต์ เป็นเหมือนดั่งพระอรหันต์ พระอรหันต์นะคะ ก็เป็นเหมือนพระที่ถูกสั่งสอน จากพระพุทธเจ้าในศาสนาพุทธนะคะ เป็นพระที่ถูกสั่งสอนจากพระพุทธเจ้าแล้วบรรลุธรรม บรรลุธรรมก็คือเข้าใจในธรรมะ มีความประพฤติ หรือว่าการกระทำที่ดี ซึ่งเรียมจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดความรู้สึกอะไรขึ้นบ้าง เมื่อคนคนหนึ่งได้กลายเป็นพ่อ ได้กลายเป็นแม่นะคะ เราเชื่อกันว่าพ่อแม่มีความเมตตาต่อลูก อย่างไม่สิ้นสุด ความเมตตาก็คือความดูแลเอาใจใส่ มีความรู้สึกอยากช่วย มีความรู้สึกอยากสนับสนุน ให้เจอสิ่งดีๆ ให้เจอคนดีๆ ให้ได้รับในสิ่งดีๆ ซึ่งถ้าเกิดคนคนนั้นไม่มีลูก อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ทำแบบนี้กับใครเลย แต่ในเมื่อมีลูกขึ้นมาแล้ว แน่นอนว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ ก็จะมีโอกาสได้ให้ความเมตตาอย่างเต็มที่กับลูกของตัวเอง และคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ ก็มีความยินดี ความยินดี ความยินดีก็คือว่าเมื่อเห็นคนอื่นมีความสุข เห็นคนอื่นมีความสุข เราก็มีความสุขด้วย เราก็มีความสุขด้วย ความยินดีก็คือการมีความสุข เพราะความสุขของคนอื่น เห็นคนอื่นมีความสุข เรามีความสุข เรียกว่าความยินดี ความยินดี มีความยินดี ยินดีด้วยนะคะ เหมือนคนที่ทำอะไรประสบความสำเร็จ เราก็จะพูดคำว่า ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะครับ ก็คือมีความรู้สึกดีใจไปด้วย เวลาคนอื่นมีความสุข ในที่นี้พ่อแม่มีความยินดีกับความสุขของลูก จริงไหมคะ และคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะคะ ก็ต้องฝึกตัวเองอย่างหนักเกี่ยวกับการยับยั้งชั่งใจ เพราะบางครั้งก็ต้องปล่อยให้ลูกไปทำอะไรที่พ่อแม่คิดว่ามันอันตราย พ่อแม่คิดว่ามันอันตราย ต้องยอมให้ลูกของตัวเองได้ลองทำสิ่งที่ถูก และลองทำสิ่งที่ผิด ลองให้ลูกตัวเองดีใจ และลองให้ลูกตัวเองเจอกับสถานการณ์ที่แย่ที่ทำให้เขาเสียใจ นั่นคือการยับยั้งชั่งใจของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ถูกไหมคะ และเราก็เชื่อจากความจริงที่ว่า พ่อแม่เป็นคนที่ดูแลปกป้อง พ่อแม่เป็นคนที่ดูแลปกป้องลูกมากกว่าคนอื่น พ่อแม่เป็นคนที่ดูแลปกป้องลูกมาก่อนคนอื่นๆ พ่อแม่เป็นคนที่ดูแลปกป้องลูกมาก่อนคนคนอื่น ก่อนที่ลูกตัวเองจะสามารถดูแลตัวเองได้ ในตอนที่ยังเด็กที่เวลาล้มที่ลูกล้มนะคะ แล้วพ่อแม่จับไว้ เวลาเราเดิน เดิน เดินยังไม่ได้ เดินยังไม่ดีนะคะ พ่อแม่ก็ต้องจับเราไว้เพื่อปกป้องไม่ให้เราล้มหัวกระแทกพื้น แบบนี้นะคะ ก็คือการปกป้อง และเราก็เชื่ออีกด้วยว่าพ่อแม่ให้ความรักที่บริสุทธิ์ เรียมเคยได้ยินพ่อแม่หลายๆคนนะคะ หรือแม้กระทั่งพ่อแม่ของเรียมเอง พูดให้ฟังว่า ทั้งการศึกษาที่ให้ ทั้งบ้านที่ให้อยู่ ทั้งตลอดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เลี้ยงดูมาเนี่ย สิ่งที่หวังนั้นไม่ได้มีอะไรเลย นอกจากให้คนคนหนึ่งสามารถดูแลตัวเองได้ ให้คนคนหนึ่งสามารถดูแลตัวเองได้ ให้ลูกสามารถดูแลตัวเองได้ หางานทำได้ หรือว่ามีครอบครัวของตัวเองได้ แค่นั้นเองค่ะ ซึ่งเราถือว่าสิ่งเหล่านี้คือความรักที่บริสุทธิ์ คือความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่ไม่ต้องการว่าต้องให้อะไรกลับคืนมา และนอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังเชื่อด้วยค่ะว่า การทำสิ่งเหล่านี้นะคะ หาคนทำแทนได้ยาก สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หาคนทำแทนได้ยาก และเราก็เชื่อนะคะว่าสิ่งต่างๆที่เรียมพูดออกมานะคะ เป็นสิ่งที่คนอื่นทำแทนได้ยาก ไม่มีใครทำแบบนี้ให้เรานอกจากคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่เรียมพูดมานะคะ คนเป็นพ่อ คนเป็นแม่ คนไทยจึงเชื่อว่าควรแก่การเคารพ จึงเชื่อว่าพ่อและแม่เป็นบุคคลที่ควรแก่การเคารพ กราบไหว้ เคารพ กราบไหว้ อย่างที่เรียมได้สาธิตการกราบไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ และช่วยให้คุณได้เข้าใจ ความคิดของคนไทย และความรู้สึกของคนไทยมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าเราทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร หลายสิ่งหลายอย่างมันมาจากความเชื่อค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างมาจากความเชื่อ กลายเป็นการกระทำและสิ่งที่ได้เห็น แล้วพบกับเรียมได้ใหม่ในช่อง Riam Thai ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สำหรับวันนี้ สุขสันต์วันแม่ ขอให้คุณแม่ของทุกๆคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้ผู้ปกครอง ผู้ที่ดูแลคุณมา ผู้ที่มีอุปการะคุณกับคุณ ผู้ที่เลี้ยงดูคุณมา มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขสันต์วันแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ